สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำกระดูกแกะย่างนะคะ ตอนนี้พลักก็จะแกะหมักนะคะ เอาใส่กระมังค่ะ เตรียมหมักนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยซอสมิกกี้ค่ะ ตามด้วยคนอร์ผงนะคะ ความอร่อยค่ะ เครื่องเทศค่ะ กระเทียมด้วยนะคะ พริกไทยดำค่ะ สมุนไพรเฮิร์บแห้งนะคะ ความหอมนะคะ ผสมเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก่อนนำไปย่างนะคะ แบบสูตรเร่งด่วนค่ะนะคะ หมักแล้วก็ย่างเลยในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยก็ไปเตรียมจัดใส่หม้อเลยนะคะ เรียงเลยค่ะ ก็จะย่างข้างละประมาณ ห้านาทีอะทุกคนนะคะ ห้าถึงเจ็ดนาทีแต่ละข้างแล้วค่อยมากลับด้านกันนะคะทุกคน แกะนี่อร่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบอีกละค่ะนะคะ นี่ก็เรียงเรียบร้อยนะคะ เข้าในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคนนะคะ นี่คือซี่โครงแกะนะคะ หมักเรียบร้อยหอมหอมค่ะนะคะ ก็ย่างกันเลยค่ะนะคะ สีสันน่าทานมากเลยทุกคนดูสิ แกะย่าง ซี่โครงแกะย่าง เราต้องกลับด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งขึ้นนะคะ แต่เขาก็นี่ค่ะทุกคน ต้องให้เขาทั้งสองด้านเนาะ หอมหอมค่ะ สุกแล้วค่ะ ไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ
You do video?
Yeah. ก็มีน้ำสลัดของเฟรนช์นะคะ โรยสลัดค่ะ ง่ายๆนะคะ มิ้นท์ซอสนะคะ กับแรมนะคะ ค่ะ กระดูกข้างแรมนะคะ นี่ค่ะ ย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทานกับสลัดนะคะ แตงกวามะเขือเทศนะคะ และเต็ดนะคะ กับซอสกับซอสมิ้นนะคะ มิ้นซอสค่ะทุกคนทำออกมาในจานนี้ก็เสิร์ฟคุณพ่อบ้านเป็นอาหารเย็นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ